สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมค่ะ กับรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำวิเศษค่ะนักเรียน เดี๋ยวเรามารู้จุดประสงค์การเรียนของวันนี้กันก่อนนะคะ 1. อธิบายความหมายชนิดและหน้าที่ของคำวิเศษได้ 2. จำแนกชนิดของคำวิเศษได้ 3. เห็นความสำคัญของการใช้คำวิเศษชนิดต่างๆ ได้อย่างถูกต้องค่ะ คำวิเศษคืออะไร เดี๋ยวเราจะมารู้ความหมายของคำวิเศษกันก่อนนะคะ คำวิเศษนะคะหมายถึงเป็นคำที่ใช้ขยายคำนาม สรรพนาม กริยา หรือวิเศษค่ะ เพื่อบอกเวลานะคะ สถานที่จำนวนหรือ ลักษณะต่างๆ เพื่อให้ได้ใจความชัดเจนและมีความละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็คือคำวิเศษนะคะก็จะเป็นคำก็คือใช้ เป็นคำที่ใช้ขยายคำนามนะคะคำนามสรรพนามกริยาหรือคำวิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อบอกเวลาสถานที่จำนวนหรือลักษณะต่างๆ นั่นเองค่ะนักเรียน เรามาดูกันเลยนะคะ ลักษณะ ประเภทแรกเลยนะคะ 1. คำวิเศษบอกลักษณะค่ะ หรือลักษณะวิเศษนั่นเองค่ะนักเรียน คำวิเศษบอกลักษณะนะคะก็คือคำวิเศษบอกอาการค่ะ โดยจะบอกลักษณะต่างๆนะคะ เช่น สี ชนิด ขนาด รูปทรง กลิ่น รส ความรู้สึกต่างๆนะคะ เช่น อ้วน ขาว ดำ สูง เตี้ย หอม เหม็น สวย น่ารัก ผอม ยาว สั้น ดี ชั่ว แล้วก็อีกมากมายค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นคำวิเศษบอกลักษณะนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างประโยคคำวิเศษบอกลักษณะกันนะคะ เนตรเป็นผู้หญิงที่สวยมาก คำว่าสวยมากนะคะ ก็คือบอกลักษณะนั่นเองค่ะคำว่าสวยมากบอกลักษณะของอะไรคะนักเรียน บอกลักษณะของผู้หญิงนะคะ ต่อไปค่ะ พลอยเป็นคนสูง ส่วนจุ๋มเป็นคนเตี้ยนะคะคำว่าสูง คำว่าสูงนะคะ เป็นคำวิเศษบอกลักษณะ ซึ่งบอกลักษณะของใครคะนักเรียนบอกลักษณะของพลอยค่ะ ส่วนจุ๋มเป็นคนเตี้ยคำว่าเตี้ยเป็นวิเศษที่บอกลักษณะของใครคะนักเรียน บอกลักษณะของจุ๋มนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ รถเป็นคนผิวดำ ส่วนพิมพ์เป็นคนผิวขาวคำว่าดำคำนี้เป็นคำวิเศษนะคะนักเรียนคำวิเศษที่บอกลักษณะ ซึ่งบอกลักษณะของรถ รถในที่นี้คือเป็นคำอะไรคะนักเรียน เป็นคำนามนั่นเองค่ะ ส่วนคำว่าขาวตรงนี้นะคะ ขาวเป็นคำวิเศษที่บอกลักษณะของพิมพ์ เห็นไหมคะนักเรียน อันนี้ก็คือคำวิเศษบอกลักษณะนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะคำวิเศษบอกเวลาค่ะคำวิเศษบอกเวลาค่ะหมายถึงคำวิเศษบอกเวลาเช่น ตั้งแต่ ก่อน เช้า สาย บ่าย เย็น เที่ยง มืด ดึก หัวค่ำ โบราณ ปัจจุบัน อดีต อนาคต เมื่อกี้ บัดนี้ ปีหน้า ปีก่อน อันนี้ก็คือคำวิเศษบอกเวลานะคะนักเรียน ตัวอย่างประโยคคำวิเศษบอกเวลาค่ะ คุณอาไม่กลับบ้านตั้งแต่ปีที่แล้วเพราะโควิด -19 คำว่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะนักเรียน ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ เป็นคำวิเศษบอกเวลานั่นเองค่ะ แม่ทำผัดกระเพราให้น้องกินตอนเช้า คำว่าเช้านะคะ ก็คือเป็นคำวิเศษบอกเวลา กรุงศรีอยุธยาคือรุ่งเรืองมากในอดีต เห็นไหมคะคำว่าอดีตนะคะ ก็คือคำวิเศษบอกเวลา เก่งกล้ารีบเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ อันนี้ก็คือเขาเป็นคำวิเศษบอกเวลาเช่นกันค่ะนักเรียน ต่อไปค่ะคำวิเศษบอกสถานที่ตำแหน่งนะคะ หรือที่เรียกอีกหนึ่งอย่างก็คือสถานวิเศษนะคะ เช่น บน ล่าง ซ้าย ขวา หน้า หลัง ใกล้ ไกล ชิด ริม เหนือ ใต้ ออก ตก อันนี้ก็คือคำวิเศษที่บอกสถานที่นะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของประโยคคำที่มีคำวิเศษบอกสถานที่และตำแหน่งกันเลยนะคะนักเรียน กระเป๋าวางอยู่บนโต๊ะคำว่าบนนะคะก็คือคำวิเศษที่บอกตำแหน่งหรือบอกสถานที่ค่ะ พี่นัทขับรถเลี้ยวซ้ายก็จะถึงสระบุรีแล้วค่ะคำว่าซ้ายนะคะคือคำวิเศษ บ้านของหญิงอยู่ข้างหน้าบ้านของบุ๋มคำว่าหน้านะคะคำว่าหน้านะคือคำวิเศษที่บอกสถานที่หรือตำแหน่งค่ะต้นโกงกางอยู่ริมทะเลนะคะคำว่า ริมนะคะเป็นคำวิเศษค่ะ ต่อไปค่ะ 4นะคะวิเศษบอกปริมาณจำนวนนะคะหมายถึงคำประกอบบอกจำนวนนั่นเองค่ะ หรือบอกจำนวนนับนะคะเช่นมากน้อย1 2ที่5อันดับ10เป็นต้นนะคะอันนี้คือวิเศษบอกปริมาณหรือบอกจำนวนนะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะเช่นเธอกินข้าวเยอะมากเธอกินข้าวเยอะมากเลยนะคะอันนี้คือคำว่ามากนะคะเป็นคำวิเศษที่บอกปริมาณหรือบอกจำนวนค่ะ คนงานกินจุคำว่าจุนะคะก็คือคำวิเศษค่ะนักเรียน คำว่าจุเป็นคำขยายของคำว่าอะไรคะนักเรียน เป็นคำขยายของคำว่ากินนะคะ ซึ่งคำว่ากินเป็นคำกริยาค่ะ ส่วนคำว่าจุเป็นคำวิเศษที่มาขยายคำกริยานะคะ นักเรียนจะมาพบสองคนนักเรียนจะมาพบสองคนคำว่าสองคนนะคะ เป็นคำวิเศษที่บอกจำนวนนั่นเองค่ะนักเรียน แบบฝึกหัดท้ายบทเรียนค่ะนักเรียน ให้นักเรียนนะคะ เลือกคำวิเศษที่คุณครูกำหนดให้นะคะ มาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมดนะคะ 5 ข้อค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือครูเฉลยมาให้แล้วนะคะ ก็คือ น้องอายุจุดๆกว่าพี่แล้วก็มีคำวิเศษมาให้2คำนะคะ ก็คือคำว่ามากกับคำว่าน้อยค่ะ คุณครูก็เติมคำว่าน้อยลงไปนะคะ เพราะว่าน้องต้องมีอายุที่น้อยกว่าพี่ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ คุณครูก็เติมคำว่าน้อยลงไป น้องอายุน้อยกว่าพี่ค่ะคำว่าน้อยเป็นคำวิเศษนะคะ นักเรียน จากนั้นนะคะ นักเรียนก็ทำข้อ 2 ถึงข้อ 6 ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ